สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผมไม่สบาย เอ็กซ์ ดี อาร์ นะฮะ ที่ผมใช้ชื่อนี้เพราะว่า เออ ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไหนไหนมาลงมาดูนู่นนี่กันหน่อยนะฮะ นี่เฮ้ challenge ไม่ใช่ challenge นะครับผม อ๋อ อันนี้เป็นผู้สร้างนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยว เรามาดูก่อนก่อน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Generic Roleplay เกมด้วย นี่เลย มีคนเข้ามาเล่นจนถึง สิบ ล้านครั้งแล้วว้าว เกม Pass ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกมสวมบทบาทคือแบบเป็นแบบการสวมบทบาทแต่ละอย่างฆ่ากันเป็นทหาร ยึดครองเมือง <coughs> โอเค พวกโกงเกมจะถูกแบนถาวรอย่างไม่มีข้อยกเว้น ข้อยกเว้น ข้อยกเว้นทำไมกดค้างไม่ได้ โอเค เข้ากลุ่มนี้เพื่อรับรางวัลประจำวันใหม่ ตารางอัปเดต นะ ที่เหลือไม่ต้อง เรากดเข้าเกมกันเลยดีกว่า นี่คือตัวเกม นี่เลย จะมีให้เลือกหลายอย่าง <coughs> นี่เลย เริ่มที่นี่ บ้านนอก บ้านนอก แล้วก็มีพาโลง ปกครองในรอบเดือน อ๋อ ใครปกครอง อ๋อ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับการปกครองในนานที่สุด สมาชิกในสภา หมอ ประชาชน ยาม ตัวตลก ผู้นำ อ๋อ นี่นี่นี่มี game pass ตรงนี้ ลัดคิว ก็ แต่ว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่ว่าลัดคิวเป็นเลยทันทีนะ ต้องให้คนล่าสุดอะตายก่อน <coughs> อันนี้คือผมดูมานะ ผมเสียงผมจะต่ำๆหน่อย เพราะผมไม่ค่อยสบาย <coughs> นั้นนั้น เห็นสังเกตเงินผมหนึ่งบาท ที่แรกอะผมได้สองร้อยกว่าแล้ว ผมไปซื้อ game pass อันนั้นนะบาบาเลียน ไม่ แล้วมันไม่ถาวรไง ใช้ได้แค่ครั้งเดียวตายคือไม่ได้แล้ว แล้วแม่งซื้อใช่ไหม แล้วแม่บอก เอ้ยไม่ใช่ พ่อบอก ปิดเครื่อง ปิดตึ๊บ ยังไม่ทันเล่นเลย ใจจะขาด ผู้นำเพิ่มภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตูดมากเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ดีกว่า สามสิบล้านเปอร์เซ็นต์ นี่เลย ว้าว ทำไมผู้นำทำอย่างนี้ ต่อต้านดีไหม ไม่ ผมชอบเป็นบาบาเรียนดีนะ เฮ้ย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  กู้ อ่า หวังว่าเกมจะไม่มีเสียงเพลงติดมานะ บอกก่อน เพราะจำได้ว่ามันมีเสียงเพลง ดูนู่นนี่นั่นจำได้ปุ๊บ โอ้ ปิดเลย นะฮะ คือผมฟังมาหลายอย่างแล้ว ถ้าบอกว่า ถ้า คือแบบเวลาเราเล่นเกมอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยเล่นอย่างเงี้ย เราเล่นอะแล้วเราสนุก แต่ท่านผู้ชม ไม่สนุกด้วย เพราะว่าเราไม่ได้จับหน้าจอเงี้ยจริงๆไง ไม่ได้กระโดด เราคือแบบเราเป็นคนดูใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราดูคลิปตัวเอง เราเข้าใจเองไง มันก็อ๋อสนุก โอ้แม่ คือแบบ ผมก็พยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <coughs> โอเค ยินดีด้วย คุณบ้านนอกได้เป็นเวลาแล้ว โอ้ไม่ใช่ เป็นเวลาแหละ <coughs> เออ กินน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง ไปร้านอันนี้หน่อย เคี่ยวปกติ โอ้ไม่ใช่ เราต้องไปร้านข้าว มากินน้ำ เออ ไหน ค่าความหิว อ้าว เออ เออ อืม อ่า อร่อยมากน้ำ น้ำเปล่า อ๋อ โอเค ไหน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  ไหน อันนี้คลอน คลอนเลยนะ คลอนฟรีด้วย โอ้โห ค่าแรง ศูนย์จุดห้า บาท ดูเงินเพิ่มขึ้นทีละห้า อยากตาย นี่นี่นี่ ถ้าเราเป็นบาบาเรียนนะ เราสามารถมาขโมยข้าวตรงนี้ เฮ้ย ป้องอะไรเนี่ย ป้องกันสิ่งนี้จากบาบาเรียน โอ้โห นี่ข้าวร้อยสามสิบเจ็ด อืม น่าสนใจทำงานนะครับ โอเค เราต้องไปซื้ออันนั้น เฮ้ย ซื้อไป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  <coughs> เออ นี่แหละ ไม่สบาย เอ็กซ์ ดี โอเค ขอบคุณมากครับ คือผมคิดผมดูมาหลายๆคลิปแล้ว ผมว่าจะแบบจะ ถ้าแบบวันไหนผมแบบไม่ค่อยติดเรียนมากอะถ้าแบบไหนผมนั่งจะแบบทำคลิปได้ยาวๆ ผมก็จะทำ แบบสตอรี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่า ค่าความหิว โอเค เหนื่อยมากอือ ตัดเหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเหนื่อยมาก นี่มันเหนื่อยแล้วอันเนี้ย โอ้โห อุตส่า อุตส่าเกี่ยวข้าว โอเค <coughs> โอเคผมจะตัดไปเรื่อยๆเออ นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำงานอันนี้ไปเรื่อยๆก่อน อ่าทุกคน อยากจะบอกว่าบาบาเลียนมา <coughs> อ่าอ่าบาบาเลียนมาแล้วครับบาบาเลียนมาอืมมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อพลังชีวิตประตูอู้บอร์เดอร์ไซด์ด้านล่าง ประตูอู้ อู้ขายให้มีหน่อยขายให้มีหน่อย <coughs> โอเคดีมาก ขายฟรีด้วย ไปเร็ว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 ทุกคนเอาอันนี้ไปซ่อมเร็ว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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องผัดกันนี่ว่ะ เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเราต้องผัดกันผัดกันผัดกันขาย <coughs> ไปเร็ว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 เร็วเร็ว ไปซื้ออีกไหมเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็วคือถ้าเอาค้อนเนี่ยไปเนี่ยประทางโอ้ my god เร็ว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 ซ่อมประตูซ่อมประตูเร็วเร็ว เร็วเร็วกดซ่อมประตูเร็วไหนไหนนี่นี่ดูบาบาเลียนด้วย <coughs> นั่งเงี้ยแค่เนี้ยแล้วก็ขังบาบาเลียนไว้ข้างนอกแล้วเอ้ยไว้ข้างใน เฮ้ยอยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัยกว่า อนุญาตให้เกิดความรุนแรงได้การกระบาดโอเคแสดงว่ามันจะมีที่ เลือกอยู่ตรงนู้นโอ้ my god โอเคผมจะซ่อมไปเรื่อย นะฮะ นี่เลยวันนี้เราจะมาทัวร์แมปนะฮะ เดี๋ยวก่อนจากแรกอ้อยเจ็บคอ <coughs> ผมเป่าโควิดนะ ดูดูดิ อุซาฮัลโหลทุบหัวมันเลย ฮือซ่อมอันนี้ไปเรื่อยๆ นี่เลยเฮ้เม็กซิโก อ่าเออทุกคนกำลังไล่ฆ่าประธานาธิบดี คนเลย ใครอะนะมันชื่ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกวิ่งถ้าถ้าอ่านออกก็อ่านไม่ทันหรอกมันชื่ออะไรไม่รู้ ไหนเรามาอ่านอันนี้กันหน่อยฮะ ไหน ยามจ่ายภาษีเอ่อเฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมวิ่งแล้วน้ำท่วม เอาไม่ใช่น้ำท่วมเหรอ อ๋อราชาคนใหม่โอ้จำป้ายผิด คิดว่าน้ำท่วม นี่สามารถซื้อเป็นบ้านของตัวเองได้ <coughs> เออ นี่เรายามสามารถโหวตได้หนึ่ง เออไม่ได้ เวลาจับคุกนานขึ้น หมอต้องจ่ายภาษี อันเนี้ยน้ำท่วมแล้วอันเนี้ยน้ำท่วมแล้ว อันเนี้ยน้ำท่วมแล้ว เนี่ยแหละอันเนี้ยน้ำท่วมทุกคนจำอันนี้ไว้ ป้ายสีเขียวเอ้ยไม่ใช่สีเขียว ถ้าสีแดงบาบาเลียนบุก แต่ถ้าสีเนี้ยน้ำท่วม <coughs> นั่นคือ ประธานาธิบดีอะไรเนี่ยคนรู้ละ ที เอช ไอ โอ้โห แต่ผมเขาจะเรียกเขาว่า ที เอช นะ ที เอช ห้าสิบ <coughs> หรือที่เรียกว่า จี เอช ห้าศูนย์ อืมคล้ายๆ ฮาวายไฟโอ เออคล้ายๆ ฮาวายไฟโอ คือคนอังกฤษเขาชอบย่อกันอะ อย่างคำว่าศูนย์อะอะ ห้าศูนย์ เนี่ย มันบางทีเขาเขียน ห้าแล้วก็โออย่างเงี้ยห้าศูนย์ เนี่ยจริงๆบอกเลยครับ อย่างนี้แหละเก็บความรู้ได้เอาเอาความรู้เรื่องนี้มาจากพ่ออีกทีหนึ่ง <coughs> อย่างคราวที่แล้ว Air Force One อ่ะผมบอกฮิม ฮิมฮิม ฮิมอ้า เดี๋ยว ผมจะตายแล้วเนี่ยฮิวฮิว อ้า แบก อ้า อ้า วิ่งวิ่งวิ่ง หมอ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 ช่วยผมด้วยหมอ <coughs> แบบหนึ่งเสียงผมต่ำไปแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมีเราไป นี่ตกใจก็คิดว่ามันแม่งตามมา ไหนเราวิ่งไปดูกันหน่อยฮะ มันมีอะไรหรือเปล่า วิ่ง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 มันมันไม่มีมันมี Easter egg หรือว่าอะไรหรือเปล่า ไหนเราดูซิมี Easter egg Easter egg หรือเปล่า จริงเหรอเนี่ย ไม่มี Easter egg <coughs> ผมรู้ท่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีมือไม้ <coughs> ผมรู้ว่ามันต้องมีที่รักษา โอเคเราวิ่งไปรักษาดีกว่าไม่รู้ว่ามีคุณหมออยู่หรือเปล่านะฮะแล้วก็จะลองไปดูนะครับ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ โอเคไปเลยฮิฮิอันนี้อะไรเนี่ย พาลงร้อยห้าสิบบาทโอ้ย คุณคิดยังไงกับการที่ผมเล่น ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ขอบคุณครับ แค่นี้แหละ ผมต้องการแค่นี้ผมอยากรู้ว่า คิดยังไงกับการที่ผมทำคลิปพวกนี้ ผมจะได้ ถ้ามีข้อเสียตรงไหนผมจะได้ปรับปรุง นะฮะผม แต่เรื่องการพูดเนี่ย การพูดเนี่ย ต้องปรับปรุงอยู่แล้วล่ะ ต้องการคนนานโอ้แล้วคนต้องการคนงาน เฮ้ย ลิ้นพันไปแล้วเนี่ย อือ หมอ หมออยู่ไหน หมอ <coughs> ตายแล้วเนี่ยหมอ <coughs> หมออยู่ไหนเนี่ย หมอ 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 หมออยู่ไหน หมอ หมอ หมอช่วยผมด้วยหมอ หมอ หมอ หมออยู่นี่หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวหน้าตาคุ้นๆ ใช่เพื่อนเราหรือเปล่าวะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรอยู่ชื่ออะไร ฮ่าฮ่าเงี้ย โอเคไม่ใช่เพื่อนเรา เพื่อนเราต้องตัวจีนำหน้า ไม่ก็ตัวดี ซี ดี ซี สามสองสามเป็นประชาชน แฟนดี นะฮะ <coughs> วันไหนถ้าผมมี เปลี่ยนราชาคนใหม่แก ลดภาษี โอ้ my god ภาษีเก้าสิบห้า นี่เลย go to city ไปที่เมือง คือมันเป็นเงี้ย ถ้าแบบ let's go เงี้ย แล้วก็บอก let's go to city ไปที่เมืองสิ เป็นแบบประโยคชักชวน โอ้ย <coughs> ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านเมืองของบาบาเลียน แต่ผมต้องรีเซ็ตก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะฆ่าผม นี่ รอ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 แป๊บหนึ่ง มันจะเกิดช้าหน่อย แล้วมันก็จะมีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนตายนะทางนี้เลย คือถ้าเราเป็นชาวบ้านอะ barbarian bot อะมันจะไม่ค่อยฆ่าเรา แต่ว่าถ้าเราเป็นแบบชาวเมืองเงี้ยมันจะฆ่า ผมเลยต้อง reset อู้มันมีศพ barbarian ลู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 เนี่ย barbarian เนี่ยตรงเนี้ยสองร้อยสองร้อยบาท ไม่ใช่สองร้อย Robux นะสองร้อยบาทเฉยๆสองเนี่ยเห็นไหมมันไม่ฆ่าผม <coughs> มันไม่ฆ่าผมไง ผมมาอย่างเสรี barbarian อืมเบ็ดตกปลาฟรีอู้ชอบมากเลยเนี่ยตกปลาอะไรอย่างเงี้ยอู้ไหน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 นี่คือเป็ดตกปลานะฮะท่านผู้ชม เหมือนเล่น Minecraft เลยโอ้ <coughs> เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรออ๋ออ๋ออันเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดำน้ำแล้วอ๋อมันเป็นแบบเพิ่มเพิ่มอันนี้เลย เพิ่มค่าความหิวเลยนี่เจ๋งเจ๋งเจ๋งดีดีดีถ้าใครเป็นชาวบ้านนะ เอ่ม hello ตอบ hello เราตอบ hi เราจะต้องตอบตรงข้ามนะ ตามหลักของผม <coughs> เอ่ม hello สวัสดี เอ่มสวัสดี hi what's your name What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What's your ทีมยากเหลือเกิน What's your name พิมพ์ผิดหรือเปล่า ใช่ ผิด N E M E <coughs> What's your name <coughs> ฮัลโหล เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ขั้นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเจเออ เดี๋ยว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 เกมค้าง เกมค้าง เออเออมามามาเข้ามาบทสนทนาต่อเอออะไรเนี่ย พลังประตูกำลังจะพัง <coughs> เออโหมันเนมี why ผมชอบเนี้ยเวลาไม่เข้าใจ why Heat fruit <coughs> เออ sorry you know sorry อ่ะผมไม่เข้าใจ ผมไม่ค่อยเข้าใจ ผมเป็นคนเรียนไม่ค่อยเก่ง เอ้ยไม่ใช่ เรียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง you know sorry คือเขาน่าจะเป็นคนไทยแต่พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เหมือนอย่างผมเนี่ย เนี่ย สวัส ดีครับ เอ้ยใจเย็นใจเย็นคือมันต้องโตหน่อยอะ <coughs> เนี่ยอย่างเงี้ยมันพิมพ์ไม่ได้เห็นไหม ถ้าเราพิมพ์พิมพ์คำว่า รักจากใจ รักเห็นไหมมันเขียนได้งงไหม ท่านผู้ชมงงไหม อ่ะเอาอีก อ่ะเอาอีกเขียนไม่ได้ อ่ะแล้วท่านผู้ชมเจอผมนะฮะให้ท่านผู้ชมเขียนคำว่ารักนะฮะเพราะว่ามันจะขึ้นเห็นไหมเห็นไหมขึ้นอยู่แต่บางเกมมันก็ไม่ขึ้น <coughs> ขออภัย เห็นไหมหลายๆคนก็จะมาตรงนี้กัน โอ้ย <coughs> โอ้เล่นทั้งนอนทั้งนั่งโอ้ แต่ไม่มียืนนะ เพราะว่า แบตจะหมดเร็วมากเลย <coughs> เดี๋ยวผมกินน้ำก่อน เออเดินลงไปกินน้ำอื้อ อ่า ดีขึ้นหน่อยนะฮะ มามามาเราเข้าต่อเลยดีกว่า แป๊บนึงผมเตรียมไมค์ก่อน เออ อา อู E I O U ฮึเออเรียบร้อย ไหนอ้าวเพื่อนตายกันหมดแล้วอ่ะท่านผู้ชม โอ้อะไรอ่ะ จะมาโอ้ no what ไหนเราย้อนกลับไปดูหน่อย ไอ เค อันนี้ผมไม่เข้าใจ no ไม่ bad bad เตียงอะไรสักอย่างแล้วก็ เจ เค คืออะไร เจ เค เจ เค นี่ใช่ เจ เค เหมือน อ๋อ เหมือนไอ้นี่ไหมเต้ เจ เค เนี่ย หรือเปล่าผมไม่เข้าใจ อันเนี้ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่า K ค่ะเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเขาพิมพ์อะไร อะไร U Pro No ผมไม่แน่ใจว่า no pro โอเค โอเค เรามาตกปลากันต่อไหน ดูดิมันเหมือนไม้สี่เหลี่ยมอะ <coughs> เดี๋ยวดู คือคนที่แมปเนี้ย มาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนไทยดูสิ ประตูมันยังบอกเป็นภาษาไทยเลย ประตูพลังชีวิตค่าความหิว ดูเงินห้าพันเงินสองพันดูอัตราภาษีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านอาหารห้าบาทดูจำนวนวันที่อยู่รอดในปัจจุบัน เนี่ยมีชกต่อยมีเบ็ดตกปลาเห็นไหมมันอ่านให้หมดเลยอะ <coughs> แล้วตัวผมมีอะไรบ้างล่ะ Hi สวัสดี ถ้าเขาตอบ Hi แล้วก็ตอบ hello โอ้ เจ็บคอ เดี๋ยวก็ต้องลงไปกินน้ำอีกโอ้ น้ำก็เค็ม Hello คือที่ผมไม่ค่อยเล่นเกมแนว roleplay เพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันจะมีเพลงติดลิขสิทธิ์มา อืมอืมอืมทะลุเข้าไปในสมอง จะพูดอะไร เดี๋ยวผมขออ่านกัน coming you ผมอ่านที่ผมเข้าใจ coming you and you อะไร get generic เหรอ เอ่ม แล้วก็ใส่ question mark ไปแล้วงง เพราะว่าเรางงไงเราไม่เข้าใจ เอ่มคือ coming you and hi hello oh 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 my god คือเนี่ยมันพูดไม่ค่อยเข้าใจกัน เขาก็น่าเป็นเหมือนผมอะพิมพ์อะไรไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ yes <coughs> เขาตอบอะไรกันไม่รู้ นะฮะ มาละ เดี๋ยววันไหนผมจะเล่นเกมแนว แนว roleplay เออพูดผิด ไม่ใช่พูดผิดลืม ธนูห้าสิบโล ธนูเลยนะ โอ้ไม่เอาฮะ <coughs> วันอื่นเดี๋ยวผมมา present ให้ดู <coughs> วันอื่นนะฮะ วันอื่น วันอื่น ไหนดูนี่สิ ออฟฟิศของหมอ อู้ เยี่ยม ผมจะได้รักษาสักที เออ ทุกคนครับ ถ้าคุณไปที่เมืองแล้วคุณไม่มียารักษา ให้คุณมาที่นี่เลย หมู่บ้านบาร์บาเรียน เห็นไหมฟรี ฟรี เห็นไหมผมได้แขนเทียมมาแล้ว ดูเวียงตัว ตืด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 เลยเนี่ย โอ้โห น่าอะไร นี่คือหมู่บ้านบาร์บาเรียน ไหนเขาอ่านอะไร Oh my god yes who อี อย่างฟะ เขาพูดอะไรกันไม่รู้อีหยังฟะ <laughs> ขึ้นด้วยเมื่อกี้ ขึ้นแล้วก็ดับ Barbarian โอ้แท่งความเย็น นี่แหละ วิธีการกดนั่นก็กดย่อเลย ไม่ต้องอะไรมาก เฮ้ย เกมนี้มีปุ่มปิดเพลง โอ้โห เกมดิเกมดิ เกมดิไหมเออ นี่คือสภาพธนูห้าสิบบาท <coughs> โอ้โห อืม เราปีนขึ้นไปดูหน่อยโอ้ยหิวน้ำ กินกินลงไปกินหน่อย โอ้ย หิวน้ำมากเลยเฮ้ยซื่อ ต่ำอีก ต่ำกว่านี้ โอเค เรามากินน้ำกันหน่อยดีกว่า ดีขึ้นหน่อย คือ คนไม่สบายอ่ะ ต้องกินน้ำบ่อยๆ จะได้มีแรงพูด เพราะผมไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ กี่วันแล้วไม่รู้ ตั้งแต่วันอะไรไม่รู้เลยล่ะ เพราะผมติดเล่นเกมเนี้ยกับเพื่อนอยู่ ในด่านอื่นนะ ไม่ผมไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้กับเพื่อนเท่าไหร่นะฮะ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็บอกได้ อะไรเนี่ย เอ เอฟ เค โอเค เอ่อ sorry can อะไรเนี่ย เขาพิมพ์อะไรอะ can เขาน่าจะอ่ามันน่าจะ หรือเปล่าไหนดูหน่อย ไหน C C ที่จริงมันต้องเป็น C สิ เขาไปโดนอันนี้มั้งเขาไปโดน S ก็เป็น Can coming one help me please please เออ I will uh um you love cat no yes epic I go A F K I have อืมอะไรไม่รู้ Can you help me no no sorry เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเพจ no sorry เอ่ม โฮบาย ที วี พี เอ้ย ที วี ที น่าจะอะไรสักอย่างนะฮะ ไหน thank you oh my god นี่เลยแล้วต้องโปรโมทช่องตัวเองหน่อย นี่เลย P U P A E เออแล้วก็ V I R I Y A ตัด เบอร์ให้ด้วยโอ้ my god โถตายงานนี้ <coughs> ตาย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนฉันตาย โอเค นะฮะ นี่เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าท่านผู้ชม ไปเลย ไหนอ่านมากี่นาทีแล้วยี่สิบเจ็ดนาที โอ้ my god เดี๋ยว โอเคครับท่านผู้ชม ก็ผมอยากจะบอกว่า นี่คือ คนที่ปกครองนานที่สุดของเดือนนี้ และนี่คือ คนที่เคยปกครองมากที่สุดที่เคยมีมา แล้วคนฮอลปึก โอ้รู้เวลาไปเลยเออ <coughs> แล้วผมก็มีคำถามหนึ่งคำถามให้ท่านผู้ชม หนึ่งอย่างเลย ผักอะไรเสียงดัง แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย เข้าใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย บาย